เอามาคุยเรื่องคลัตช์นะครับ ไอ้ที่ว่ายางย้ำคลัตช์ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่รถศูนย์เขาทำมากระชับเพื่ออะไร ผมเข้าใจนะครับ ไอ้ที่ว่าไม่เกี่ยวมันคือโยกซ้ายขวานะครับ อันนี้ไม่มีผลเกี่ยวกับระยะคลัตช์แน่นอน แต่ถ้าขึ้นลงเมื่อไหร่ ในเมื่อคลัตช์มีการกระทำนะครับ กดลงมาแรงกดนะครับ แล้วไอ้ที่มันโยกขึ้นลงได้ มันจะเพี้ยนนะครับ มันจะกดตรงนี้ลงด้วย เพื่อตัวนี้ทีนี้ชามคลัตช์ก็จะมากินตรงนี้ ระยะคลัตช์ก็จะเพี้ยนแน่นอนครับ เวลากดแต่อันนี้มันแค่ซ้ายขวาผมไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นลงนะครับ แต่ถ้ามันเป็นขึ้นลงแบบนี้เมื่อไหร่ มันต้องเปลี่ยนนะครับ มันจำเป็นมากเกี่ยวกับระยะคลัตช์เขาไม่เถียงนะครับ ถ้าว่าซ้ายขวาเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับระยะคลัตช์แน่นอนครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นลงแบบนี้เมื่อไหร่นะครับ มันมีผลแน่นอนผมว่านะ เพราะว่าการกดมันมีแรงกระทำนะครับ ตัวนี้ยังไงมันก็ต้องยุบแน่นอนนะครับ ถ้ามันมีระยะให้มันยุบตรงนี้นะ พอมันยุบเคยสังเกตไหมครับว่า ไอตัวที่มันโยกซ้ายขวาได้ มันจะมีรอยเฟืองคลัตช์จะมากินตรงนี้ช่วงนี้นะครับ ซึ่งระยะคลัตช์มันเพี้ยนแน่นอนนะครับ แต่รถเดิมอาจจะไม่เป็นไร แต่รถซิ่งมีผลแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ลองคิดตามดูนะครับ ลองคิดตามที่ผมพูดดูนะครับ มันสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับ ลองคิดดูนะครับ คิดดูจริงๆนะครับ ลองคิดดู